สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะ Variety Talk Show ที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณทุกครอบครัวทางช่อง สาม Family หรือว่าช่อง สิบสาม Happy Family แห่งนี้ และคุณผู้ฟังทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ด้วยนะคะ มาเติมพลังสร้างแรงบันดาลใจกันทุกๆ คืนเวลา สี่ทุ่มถึง สี่ทุ่มครึ่งค่ะ วันนี้พูดถึงเรื่องราวสนุกๆใกล้ตัวแต่ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนค่ะ ตอนนี้ท่านผู้ชมแทบทุกคนที่มีสมาร์ทโฟน มีแท็บเล็ต แล้วก็ใช้งานมันอยู่ในชีวิตประจำวัน เสมือนเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายไปแล้ว และหลายๆคนนั้นก็ใช้ ประโยชน์จากมันนอกเหนือจากการรับสายเข้าหรือโทรออก บางคนบอกว่าใช้ประโยชน์ในส่วนนี้มากกว่าการโทรศัพท์จริงๆเสียด้วยซ้ำ นั่นก็คือการถ่ายภาพค่ะ การถ่ายภาพด้วยสมาร์ทโฟน ด้วยแท็บเล็ต แล้วก็มีการแชร์กันในสื่อสังคมออนไลน์เป็นเรื่องที่ง่ายดายมากๆ แล้วก็หลายคนนั้นเรียกว่าแทบจะหลับตาทำก็ได้นะคะ แต่ทีนี้เรื่องราวที่สนุกๆแบบนี้อยู่ในชีวิตประจำวันแบบนี้ มีบางคนเขาเห็นความพิเศษและเห็นมูลค่าจากมันค่ะ เป็นเด็กวัยรุ่น ผู้ชายเห็นว่ามีช่องทางในการทำธุรกิจจากเรื่องใกล้ตัวพวกเราเหล่านี้นะคะ แล้วเขาก็แบ่งปันความรู้ของเขาลงในหนังสือนี้ค่ะ รวยออนไลน์ ขายภาพถ่ายจากสมาร์ทโฟน หลายคนอาจจะเคยได้อ่าน แต่ถ้ายังไม่เคยอ่านไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าคืนนี้เขาอยู่ที่นี่แล้ว แล้วก็จะมาแบ่งปันเรื่องราวจากประสบการณ์จริงของเขานะคะ ขอต้อนรับคุณปุณรัตน์สุภเลิศพร หรือว่าน้องไบรท์ค่ะ สวัสดีค่ะน้องไบรท์
สวัสดีครับ
ค่ะ ถามก่อนเป็นยังไงมาเนี่ยนี่เรียนอยู่ที่ไหนคะ
ก็ตอนนี้ครับกำลังศึกษาอยู่ระดับอ่า มหาวิทยาลัยครับมหาลัยมหาวิทยาลัยมหิดลปีที่หนึ่งครับผม
ค่ะ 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 เพิ่งปีหนึ่งนะ
ปีหนึ่งครับผม
จบมัธยมมาจากที่ไหน
อ่าโรงเรียนมัธยมวัดในโรงครับผม
ค่ะ เรียนสายอะไรมา
อ่าตอนมัธยมครับเรียนสายวิทย์คณิตมาครับผม
เรียนวิทย์คณิต
ครับแล้วก็ตอนมหาลัยนี้เข้าศึกษาเข้าศึกษาที่คณะ อ่าเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารครับผม
อ๋อแสดงว่ามีใจชอบทางด้านเรื่องเทคโนโลยีเรื่องการสื่อสารมาตั้งแต่มัธยมไหม
ใช่ครับก็ชอบทางด้านเทคโนโลยีมาตั้งแต่มัธยมแล้ว
ค่ะค่ะแล้วก็ได้ของเรื่องของภาษาอังกฤษด้วยใช่ไหมเพราะว่าเพราะว่าเรียน
ภาษาอังกฤษด้วยครับผม
อี พี English Program ที่มัธยมแล้วตอนนี้ก็คือเรียนนานาชาติ
อี พี ใช่ครับ อ่าใช่ครับผมเรียนเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
อืม ค่ะสุดยอดมากเลยแล้วมีความชอบในเรื่องของ ไอ ที ในเรื่องอะไรเนี่ยรู้ตัวตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วมันเริ่มจากอะไรไบรท์
ก็รู้สึกตัวได้ที่ชอบด้านไอทีเนี่ยตั้งแต่ตอนมัธยมครับผมรู้สึกว่าตอนนั้นเป็นช่วงของม
อืม ค่ะ
สาม ที่ผมอ่าได้แต่งภาพครั้งแรกคือได้เรียนเกี่ยวกับการแต่งภาพจาก
อืม
Photoshop ครั้งแรก
อันนี้คือเรียนในห้องเรียน
เรียนในห้องเรียนครับผมแล้วผมก็ทำอาจารย์เขาก็สั่งงานมาเราก็ทำงานงานทำไปอาจารย์เขาก็ให้คะแนนกลับมาร้อยหนึ่งเราก็ตกใจเต็มร้อย
ร้อยหนึ่ง เหรอ
ครับผมผมก็ตกใจเออทำไมถึง ทำได้ร้อยหนึ่งเขาก็บอก
เกินคาดนะ
ใช่ครับเกินคาดเขาก็บอกว่าคุณทำดีมากมันเนียนมากจนแบบไม่มองไม่รู้เลยว่ามันคือภาพมันคือภาพที่ตัดมาแต่งใช่
แต่ง อ๋อ เสียดายไม่ได้ให้นำภาพนี้มาก่อนมาไม่ได้คุยกันก่อนนะ
ครับผม
ภาพเป็นภาพอะไรตอนนั้นพอจำได้ไหม
อ่าเขาให้ทำโปสเตอร์หนังเราก็ไปถ่ายรูปภาพเพื่อนมาแต่จำถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นภาพดาบเลเซอร์ถ้าจำไม่ผิดนะครับเป็นท่าดาบเลเซอร์เพื่อนทำท่าอย่างนี้
อ่า เหรอคะ อ่า
อ่าเราก็แต่งภาพดาบเลเซอร์ติดที่มือเขา
ซึ่งจริงๆมือเปล่า
มือเปล่าครับผมแล้วก็
แล้วก็ไปเอาไอ้ตัวดาบเลเซอร์มาจากไหนเอาซอสมาจากไหน
แต่งเองครับทำเองทำเองใน Photoshop เลยครับผม
แต่เหรอเหรอ แล้วคือมันเนียนมาก
มันเนียนมากเขาบอกว่ามันเขาบอกเขาเลยให้เต็มร้อยเขาบอกมันดีมาก
โอ้โห แล้วมีใครบ้างที่ได้เต็มร้อยในโจทย์นั้น
ก็ มีอีกคนนึงครับเขาก็เขาก็เก่งเหมือนผมประมาณผมได้แต่ก็คือว่าเขาเขาก็ได้เต็มร้อยเหมือนกันเขารู้สึกจะแต่งเป็นภาพ ลูกไฟสองมือ
อ๋อ
ใช่ครับเขาก็มีผมกับเพื่อนแค่สองคนที่ได้เต็มร้อยที่เหลือก็จะประมาณเก้าสิบแปดสิบกว่าๆครับผม
ค่ะใช้โปรแกรมอะไรเป็นพิเศษ
อืมโปรแกรมที่ผมใช้แต่งใช่ไหมครับก็เป็น
อืม
Photoshop ครับผม
Photoshop นี่ตอนนี้คนก็รู้จักแล้วก็ใช้กันอยู่แทบจะทั่วไปนะคะแต่มันอยู่ที่การเลือกเลือกใช้แล้วก็การมาวางองค์ประกอบภาพใช่ไหม
ใช่ครับผม ใช่ครับองค์ประกอบภาพต้องเรียนรู้เรื่ององค์ประกอบภาพเรื่องสีที่มันจะทำให้มันเด่นหรือว่าทำให้มัน drop สีลงมาให้มันเข้ากับภาพอย่างเงี้ยครับ
เหรอคะ แล้วเรียนวิทย์คณิตเนี่ยมันมีวิชาไหนที่จำเป็นต้องต้องไปทำ Photoshop อ่ะ
ก็คอมพิวเตอร์ครับผม
อ๋อค่ะคราวนั้นเลยรู้สึกว่ายูเรกามันค้นพบตัวตนอะไรอย่างนี้เปล่าแบบอะไร
วิชาคอมพิวเตอร์ ใช่ครับประมาณว่าก็คือเราก็ชอบแต่งภาพตอนนั้นเราก็รู้ว่าเราชอบแต่งภาพด้วย
อ่า ค่ะ
ก็เลยเราก็เลยฝึกแต่งภาพมา
ค่ะ
เรื่อย
ค่ะแต่ว่าถ่ายภาพนี่โดยปกติถ่ายจากสมาร์ทโฟนหรือว่าถ่ายจากกล้องดิจิตอลกล้องคอมแพคหรืออะไรเงี้ยอืม
ๆสมัยนั้นใช่ไหมครับถ่ายจากกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ครับผมก็คือกล้องใหญ่
ค่ะ อืม ค่ะ ก็เริ่มแต่งจากตรงนั้น
เริ่มแต่งจากตรงนั้นมาครับ
ก็เท่ากับว่าคือยุคของน้องไบรท์เนี่ยโตมากับการที่มีกล้อง ดี เอส แอล อาร์ แล้ว โตมากับการที่เริ่มมีสมาร์ทโฟน
ใช่ครับ เริ่มมีครับกำกำลังพัฒนา
มี gadget ต่างๆเข้ามาในชีวิตแล้ว
ใช่ ใช่ครับผม
ก็เรียนรู้มันสนุกกันกับมันมาเรื่อยๆค่ะ
ครับเรียนรู้และสนุกมันมาเรื่อย
เห็นบอกว่าเป็นนักอ่านหนังสือตัวยงเหมือนกันนี้
ๆใช่ครับ
อ่าแล้วไปเจอแรงบันดาลใจจากการอ่านหนังสืออะไรคะที่มาทำธุรกิจ
อืมจากเริ่มแรกก็คือตอนช่วงนั้นนะครับผมก็ ไม่กำลังติด Facebook เลยติด Facebook งอมแงมมากช่วงนั้นคือแบบเพิ่ง Facebook กำลังเกิดใหม่เลยติดติด
อืมเอฟ บีมาเนียเลยนะอ่าอ่า
ใช่ครับติดมากๆเลยก็คือแล้วคุณพ่อเขาก็แบบ
ค่ะ
ถ้าเอ้ยเราติดมากเกินไปหรือเปล่าเราเราจะทำยังไงให้ Facebook มันพ่อเขาคิดว่าทำยังไงให้ Facebook เนี่ยมาทำให้เราเกิดประโยชน์มีประโยชน์สำหรับเรา
มีประโยชน์ อืม
ใช่ครับเขาก็เลยแบบไปเดินหาหนังสือ
อืม
นะครับเขาก็ซื้อหนังสือเล่มหนึ่งมาให้ผม
อืม
เป็นเกี่ยวกับอ่าหนังสือเกี่ยวกับ ค้าขายบน Amazon
ค่ะ
อ่าแล้วก็กลับมาอ่านอ่านอ่านเราก็คิดว่าเราก็อ่านแล้วมันดูแบบเฮ้ยทำไมมันยากจัง มันมันยากเกินไปสำหรับเราหรือเปล่าเพราะแบบตอนช่วงนั้นแบบมสามมาภาษาอังกฤษก็แบบ แบบไม่ค่อย
อ่า ยังไม่แข็งแรง
ไม่ค่อยไม่แข็งแรงมากแล้วก็แบบเอ้ยมันยากเกินไปอ่ะเราก็บอกเราก็ไม่สนใจ
ครับ
ครับทีนี้พอถึงช่วงนั้นอ่ะเป็นช่วงที่ประจวบเหมาะมากแบบเป๊ะๆเลยคือผมเนี่ย ชอบถ่ายรูปกับอยากก็อยากได้กล้องมาก
อืม
เขาก็แบบเฮ้ยจะคิดคุณพ่อคิดว่าทำยังไงดีถึงจะให้แบบกล้องถ่ายรูปเนี่ยสามารถหารายได้ให้กับ เราได้คือหมายสร้างประโยชน์ให้กับเราได้
อืม ส่วนหนึ่งคือมีคุณพ่อคอยชี้ทาง
ก็มีคุณพ่อคอยชี้ทาง
คุณพ่อคอยชี้ทาง
เขาก็ไปหาหนังสือกับผมผมก็เดินตามร้านหนังสือ ซี เอท บี ทู เอส อะไรเงี้ยครับ
คือคุณพ่อมีเงื่อนไขใช่ไหม จะซื้อกล้องให้ จะไปซื้อหนังสือมาเขาว่าจะเกิดประโยชน์หรือยังไง
อ่าก็คือ คือยังไม่ใช่ครับคือแบบว่าตอนนั้นก็คือไม่รู้จะให้ทำไงดีก็เลยไปเดินหาก่อนครับพอไปเดินหาปุ๊บเราก็เจอหนังสือเล่มหนึ่ง
ครับ
ของอาจารย์สุระเกี่ยวกับอาขายภาพถ่ายออนไลน์บนอินเทอร์เน็ต
อ
บนอินเทอร์เน็ตบนเว็บไซต์เอาเราก็
ื ม เห็นปุ๊บเป็นไง
เห็นปุ๊บปุ๊บเราก็คุณพ่อบอกว่าเนี่ยลองดูซิเนี่ยมันเกี่ยวกับกล้องดูนะเกี่ยวกับกล้องที่เราจะ อยากจะซื้อเราก็ลองอ่านอ่านอ่านดู คุณพ่อถามว่าเนี่ยทำได้ไหมให้มันเกิดประโยชน์สำหรับเราเราบอกเราก็ตอนนั้นอยากได้มาเลยไม่รู้ อะไรดลใจทำได้ครับ ตอบอย่างรวดเร็วเลยครับ
ฉลาดมาก <laughs> เราอยากได้กล้องไง
แบบอยากอยากได้มากครับ ตอบ ทำได้ครับอ่าคุณพ่อก็ซื้อหนังสือให้พร้อมกับกล้องเลย
เออ
อ่าเราก็แล้วเราก็ทำมา ครับผม
ค่ะ น่ารักมากๆเลย ก็เป็นเหตุผลแบบเด็กๆอะเนาะแต่ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้คิดว่ามันจะไปไกลขนาดไหน
ครับ มันจะไปขนาดนี้ใช่ครับ
แต่ว่านั่นคือจุดเริ่มต้นนะคะ มีคุณพ่อเป็นผู้ชี้ทาง มีพรสวรรค์อยู่ในตัว แล้วก็มีแรงบันดาลใจแล้ว แต่ว่าเขาจะไปยังไงต่อ ธุรกิจนี้เริ่มต้นจากอะไร แล้วตอนนี้ถึงขั้นไหนแล้ว ช่วงหน้ากลับมาฟังต่อค่ะ และนี่เขากับสายสวรรค์ขยันยิ่งยังคงอยู่กับหนุ่มน้อยคนเก่งนะคะคุณปุณรัตน์สุภเลิศพรหรือว่าน้องไบรท์นะคะซึ่งก็เป็นผู้ที่เขียนหนังสือรวยออนไลน์ขายภาพถ่ายจากสมาร์ทโฟนนะคะเมื่อสักครู่ได้ฟังความคิดของเขาแล้วก็เส้นทางตอนเริ่มต้นมาแล้วนะคะหลังจากที่เอ่อเริ่มค้นพบทางว่าจะใช้ประโยชน์จากการใช้กล้องดิจิตอลแล้วก็มาทำเป็นธุรกิจอย่างไรเขาก็เริ่มด้วยการทำ micro stock Photo เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะเขียนเว็บของตัวเองขายพิกเซลโฆษณาออนไลน์ในประเทศไทยขึ้นมาชื่อ at pixelsbright dot com อันนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พอสมาร์ทโฟนก็เติบโตขึ้นมีแอปพลิเคชันต่างๆมากมายเขาก็มีแอปส่วนตัวด้วยนะคะคือ Google Bright App เป็นโปรไฟล์ของตัวเองบน Windows Store แล้วก็ Google Play แล้วก็ทำธุรกิจด้าน Mobile Stock Photo ซึ่งก็คือเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้ล่ะค่ะรวมไปถึงริเริ่มตั้งกลุ่ม Thai Mobile Stocker ใน Facebook ของไทยด้วย นี่คือใช้เวลาประมาณสองปีทำเยอะแยะขนาดนี้เลยเหรอไบรท์
สองสามปีครับประมาณนี้
คุณพ่อไม่ได้บังคับใช่ไหม
ไม่ได้บังคับครับผม
หลังจากชี้ทางสว่างตอนแรกนี่คือไบรท์เดินต่อเองเลย
เดินต่อครับผม
ค่ะเริ่มจากตอนแรกก่อน Micro Stock Photo นี่เริ่มทำอะไร
Micro Stock Photo ก็คือเริ่มทำเกี่ยวกับถ่ายภาพขายออนไลน์ครับผม
ค่ะค่ะ
ครับ ก็คือเราเราที่จะสามารถใช้กล้อง ดี เอส แอล อาร์ นะครับถ่ายภาพเสร็จแล้วเราก็ import ภาพจากกล้องเนี่ยครับมาใส่คอมพิวเตอร์
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็แต่งภาพในคอมพิวเตอร์
ค่ะ
แล้วเราก็นำภาพที่เราแต่งนะครับส่งขายบนเว็บไซต์
เออขายเว็บไซต์อะไรอ่ะ
พวกเว็บไซต์ดังๆอย่างเช่น Shutterstock หรือว่าหนึ่งสองสาม
อืม
อาร์ เอส อย่างเงี้ยครับก็จะเป็นเว็บไซต์เหมือนเป็นเอเจนซี่ในการขายภาพให้กับเราเหมือนเป็นตัวกลางในการขายภาพให้กับเรา
อืม ช่างภาพทั่วโลกมีสิทธิ์ส่งขายได้หมดเลย
มีสิทธิ์ส่งขายได้หมดเลยครับผม
แล้วแล้วภาพแรกที่ที่ไบรท์ส่งขายมันเป็นยังไง
ภาพแรกใช่ไหมครับผมจำได้เลยคือผมเป็นเป็นภาพ อ่ามะละกอได
มะละกอ
มะละกอผ่าครึ่งครับผมแล้วก็ die cut เป็นสีสีขาวๆรอบๆคือหมายความว่า อ่า die cut นี่หมายถึงว่าการตัด
อืม
object อะครับไปวางไว้บนฉากขาว
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าการ die cut หรือว่า isolate
ได้คัท ค่ะ
ครับผมนั่นเป็นภาพแรกเลย
ก็เหมือน อ๋อเหรอเหมือนมะละกอมีออร่าอะไรเงี้ยเหรอ
อ่าเป็นมะละกอแล้วก็ฉากหลังขาวๆครับอยู่อยู่บนฉากหลังขาว
อื มอืมเหมือนเป็น pack shot อะไรที่แบบเน้นว่านี่คือมะละกอ
ใช่ มะละกอใช่ครับ
ขายได้
ขายได้ครับผม
มันขายได้กี่บาทภาพมะละกอเนี่ย
ขายได้ตอนนั้นประประมาณสี่สี่บาทประมาณสี่จุดสี่สี่บาทกว่าครับผม
เหรอคะเท่านี้ก็ดีใจแล้วนะ
ครับ อันนี้ก็ดีใจแล้วคือเป็นภาพแรกที่ขายได้เลยและและคือคือที่ที่ตกใจก็คือว่าเอ้ยมันเป็นภาพที่เราไม่ได้ไม่ได้แบบไม่สวยมากไม่ได้คาดหวังมากแต่ว่าขายได้และจากขายได้คือที่ต่างประเทศคือไม่ใช่คนไทยซื้อคือคือ
ไม่ได้ไม่ได้คาดหวังอะไร ถูก
คือ worldwide ซื้อ
เป็นไปได้ว่าเขาอยากได้ผลไม้ต่างชาติแปลกๆด้วยใช่ไหม
อ่าใช่ครับอาจจะเป็นแบบไม่เคยเห็นหรือแบบมันมันแปลกใจดี
อ๋อพาพายาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าใช่ครับผม
อ่าแล้วเวลาส่งขายนี่นอกจากภาพสวยงามมีเอกลักษณ์แล้วเนี่ยเราต้องบรรยายภาพหรือต้องอะไรต่างๆด้วยไหม
ก็มีครับคือเราต้องบรรยายพวกคำคา อ่า description ของภาพว่าภาพเนี่ยหมายถึงเกี่ยวกับอะไร
อืม ค่ะ
แล้วก็ตัวที่จะทำให้เราขายได้ง่ายขึ้นเนี่ยคือ keyword ของภาพนั้น
อืม
ครับผมอย่างเช่นมะละกอเราก็จะใส่เป็น
ค่ะ
fruit เป็น
อืม
อ่า papaya
อืม
เป็น orange คือหมายเกี่ยวกับสีคืออะไรที่เกี่ยวข้องกับภาพนั้นเราสามารถใส่ได้หมดเลย
ค่ะ ก็ใส่รายละเอียดไป
ใช่ครับรายละเอียด
เวลาเวลาเราส่งไปก็คือส่งเหมือนกับไปทางอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยเหรอคะ ส่งไปทางเมลหรือส่งไปเข้าไปในถังรับภาพของมันเลย
อ่าส่งผ่านเอฟ
ของเว็บนี้เลย
ที พี server ครับผมมันจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ของตัว
ค่ะ
Shutter ที่เขาอ่าเหมือนเป็น host อย่างหนึ่งครับเป็น host ให้เราสามารถที่จะโหลดภาพใส่เข้าไปได้
อืม อืม
แล้วมันก็จะไปโผล่บนเว็บไซต์แล้วเราก็ทำการ
ค่ะ
edit ภาพเหมือนกับว่าใส่ description ภาพใส่ keyword ภาพ
อืม ค่ะ
แล้วก็ใส่พวกหมวดหมู่อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ส่งภาพขาย
ค่ะ ค่ะ แล้วถ้าเขาซื้อเราจะรู้ได้ยังไง คนที่ส่งไปจะรู้ได้ยังไงว่าเขาซื้อ
อ่ามันจะมีการแจ้งเกิดขึ้นครับว่าเราสามารถเราขายภาพนี้ได้ ที่มันจะอยู่ด้านมุมขวาของเว็บไซต์เลยว่าเราได้เราได้รับกี่ตังค์กี่เหรียญแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ภาพนี้ถูกขายที่ไหนมันจะมีแผนที่ขึ้นเลย
ค่ะ
อันนี้จะเป็นของเฉพาะ Shutterstock
ค่ะ
จะขึ้นว่าภาพนี้ถูกขายที่นี่นะ
อืม
ภาพนี้ถูกขายที่นี่นะ
อืม
อย่างเงี้ยครับถูกถูกถูกซื้อที่นี่ถูกซื้อที่นี่ครับ
อืมอืมอืมค่ะ เอาล่ะ เป็นใบเบิกทางมะละกอนำชีวิตใหม่มา สู่น้องไบรท์แล้วไงต่อ ไปยังไงต่อ
ก็
ทีนี้คือคือรู้ทางละทำเป็นละ
ครับ
ขายได้จริง
ใช่ครับ
ได้เงินที่เขาโอนเงินทางไหน
ทาง PayPal ผมผ่านทาง PayPal แล้วก็เราก็เอาบัญชีของเราอะครับไปผูกกับบัญชี
ค่ะ
PayPal แล้วก็ทำการโอนเงินกลับมา
อืม ค่ะ ค่ะ ทีนี้ก็เลยเริ่มที่จะพัฒนาถ่ายรูปนู่นนี่นั่นส่งตลอดเลย
ใช่ครับถ่ายส่งตลอดเลย
ค่ะ แต่ว่าเวลาที่ถ่ายภาพขายแบบนี้ควรจะเป็นภาพที่ถ่ายเอง
ใช่ครับควรเป็นภาพที่ถ่ายเองเพราะว่า
ถูกไหม ไม่ใช่แบบ สอยใครเข้ามาก๊อปปี้ใครเข้ามาแต่งส่ง
อ่าใช่ครับไป Copy ไม่ได้มันจะถูกเรื่องด้านลิขสิทธิ์ครับอาจจะถูกฟ้องได้ถ้าเขามาเจอภาพว่านี่ไม่ใช่ภาพนี่เป็นภาพของเขาไม่ใช่ภาพของเรา
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ไม่คุ้มเลยนะถ้าถูกฟ้องลิขสิทธิ์
ไม่คุ้มครับก็คือจะโดนจะโดนปิดบัญชีด้วยของ Shutter จะจะสั่งปิดบัญชีเลยแล้วก็ห้ามห้ามทำอีกเลย
อ๋อ ค่ะ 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 เอาล่ะ เริ่มต้นได้สวยงามมาก ทีนี้พอต่อไปขยับเป็นอะไรคะ
ขยับไปเป็นเกี่ยวกับเกี่ยวกับการเขียนเว็บไซต์
ค่ะ
เว็บไซต์ at pixelbyte dot com ก็คือตอนนั้นผมได้ไปอ่านหนังสือ
อืม
Fast Lane Millionaire
ค่ะ
รวยได้ไม่รอไวก็คือจะเป็นหนังสือเกี่ยวกับวัยรุ่นนะครับที่เขาประสบความสำเร็จก็คือผมไปอ่านเจอหัวข้อหนึ่งเป็นเกี่ยวกับธุรกิจของเขาคือขายพิกเซลโฆษณาออนไลน์
อืม ค่ะ
ผมก็เลยศึกษาแล้วก็ลองดูว่าเอ้ยมันน่าสนใจดีแล้วตอนนั้นตอนม
ค่ะ
สาม ผมกำลังเขียนเว็บไซต์อยู่เลย
ค่ะ
คือเรียนเรียนเขียนเรียนทำ Photoshop เสร็จแล้วแล้วมีเขียนเขียนเว็บไซต์ต่อ
ค่ะ อืม
ผมก็เลยเอ้ยสงสัยเราสามารถทำได้เราเขียนเว็บไซต์ได้เอาเราก็ลองเขียนดูแล้วก็ออกมาเป็นเว็บไซต์เนี่ยครับเป็นเว็บไซต์ขายพิกเซลโฆษณาออนไลน์
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือทำมาจนถึงปัจจุบันนี้
ใช่ครับผม
ก็ยังคงมีอยู่นะคะ
คงมีอยู่ครับ
ขอรวบรัดตัดตอน เพราะว่าน้องไบรท์มีเรื่องราวที่สนุกสนานมากๆเลย แล้วเขาก็ขยับจากหนึ่งไปสอง สองไปสามมาอย่างเงี้ยเติบโตมาเรื่อยๆ จนกระทั่งมาเอ่อ Mobile Stock Photo Thai Mobile Stocker เอาเอา Thai Mobile Stocker ใน Facebook นี่คือทำอะไร
ก็คือเป็นกลุ่มที่รวบรวมผู้คนที่ทำเกี่ยวกับ mobile stock
ค่ะ
คือหมายว่าเป็น hub สถานที่หนึ่งให้คนสามารถแชร์เนื้อหาได้ว่าเอ้ยตอนนี้ถ่ายไปถ่ายที่นี่นะหรือแบบตอนนี้ตัวแอปเนี่ยมีกิจกรรมการถ่ายรูปอย่างนี้นะก็คือสามารถมาแชร์ได้ครับผม
อืม ค่ะ แล้วก็มีแอปส่วนตัวของตัวเองด้วยนะคะก็คือ Go Bright App เนี่ยเป็นเป็นโปรไฟล์ของของน้องไบรท์ที่เริ่มทำงานทางด้านนี้มาตั้งแต่แรก
ใช่ครับผม ใช่ครับคือรวบรวมพวกโปรไฟล์ทั้งหมดที่ผมเคยทำมาทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบเลย
ค่ะ อืม ค่ะ ก็คือมีเรื่องราวที่น่าเรียนรู้จากน้องไบรท์มากมายเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่ถามไม่ได้ ไม่เรียนรู้ไม่ได้ เพราะว่าคนคงรอฟังอยู่ เพราะว่าเราเห็นว่ามีหนังสือเนี่ยรวยออนไลน์ขายภาพถ่ายจากสมาร์ทโฟน เมื่อสักครู่จริงๆก็เป็นทางที่น้องไบรท์แนะนำแบบเรียนลัดไปแล้วนะคะ แต่ทีนี้พี่หนิงอยากจะถามแบบเจาะลงไปเลยค่ะไบรท์ว่าเอาล่ะ คนที่ดูรายการของเราในวันนี้มีสมาร์ทโฟนนะคะ
ครับผม
มีสมาร์ทโฟน มีแท็บเล็ต มีเครื่องมือที่สามารถถ่ายภาพได้เนี่ย เริ่มต้นถ่ายภาพปุ๊บ ควรจะ ยังไงต่อ
ก็หลังจากถ่ายภาพเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
เราต้องเรียนรู้เรื่องแอปพลิเคชันการแต่งภาพสวยๆก่อนไหม
ใช่ครับเพราะว่าบางทีภาพที่เราถ่ายมาเนี่ยมันอาจจะยังไม่สวยพอคือหมายว่าบางทีถ่ายมาอาจจะยังไม่สดพอหรืออาจจะสีไม่ค่อยโอเคเลยหรือแสงไม่ค่อยโอเคเลย
ค่ะ อืม อืม อืม
เราก็เอาภาพเนี่ย import เข้าไปในแอปพลิเคชันที่เราใช้แต่งภาพ
ครับ
แล้วเราก็แต่งออกมาให้ให้ตามใจเราเลยแล้วเราก็
อืม
export ออกมาใส่ใน มือถือของเราแล้วเราก็ส่งภาพขาย
ค่ะ แอปพลิเคชันที่ที่น้องไบรท์อธิบายอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะคะ คือมีทั้งแอปพลิเคชันที่ฟรี แล้วก็เสียตังค์ด้วย ไหนลองอธิบายแอปฟรีอย่างเช่น Aviary Pix หรือว่า Photo Splash เนี่ย
ครับผม
ยังไงบ้าง
ก็ Aviary กับ Prix Prix Express เนี่ยก็จะคล้ายๆคลึงกันก็อย่างก็จะใช้พวกปรับสีปรับแสง ทำให้สีสดขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืม
หรือว่าจะเป็นพวกทำให้ เบอร์เบอร์รอบข้างๆและโฟกัสเฉพาะตรงกลางก็ทำได้
อื ม
ส่วนของ Color Splash เนี่ยก็จะเป็นทางด้านทำสีให้โดดเด่นก็คือว่าเราจะทำให้สีเราต้องการทำวัตถุเนี่ยให้มันมีสีเราก็ทำวัตถุนี้เฉพาะมีสีไอ้ส่วนข้างๆก็จะเป็นขาวดำหมดเลยมันจะทำให้ภาพมันโดดเด่นมากยิ่งขึ้น
อืม อืม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นช่างภาพ ช่างภาพแบบที่อนุรักษ์นิยมนะเขาจะไม่ค่อยชอบการแต่งแบบนี้เยอะนะ
ครับ ใช่ครับก็คือจะเป็นภาพภาพที่แบบถ่ายแบบจากภาพอย่างนั้นเลย
ต้องถ่ายมาจาก เอ่อของจริงแท้ๆ มาจากการถ่ายต้นฉบับปฐมภูมิเลยเนี่ยนะแต่ว่าสมัยนี้รวมทั้งการขายในออนไลน์เนี่ยมัน
ใช่ครับผม มัน ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นมือโปรเท่านั้นที่ทำได้แล้วครับก็อย่างเราก็สามารถที่จะทำส่งขายภาพได้แล้วเพราะว่าภาพเดี๋ยวนี้มันก็เยอะ
อื ม
เยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นน่ะภาพสวยๆก็มีเยอะไม่จำเป็นว่าต้องออกมาจาก
อืม
ดี เอส แอล อาร์ อย่างเดียว
อืม สุดยอดมากเลยนะ อยู่ดีๆก็เป็นธุรกิจได้ อ้าว ถ้าเกิดแอปที่ต้องซื้อล่ะคะ อย่างเช่น Camera Plus นะคะ อย่างเช่น Lens Light อย่างเงี้ย
ครับก็ตัว
ทำมีประโยชน์ยังไง
ตัว Camera Plus ก็คือมันจะมี option มากกว่าอย่างเช่นจะเป็นพวกแบบ อ่า ทำตัดต่อได้
ค่ะ
ครับผมตัดต่อให้ให้ภาพมันมาต่อกันได้
ค่ะ
นะครับประมาณนี้เพราะเพราะส่วนที่เหลือจะเหมือนกับคล้ายๆอันอันก่อนหน้านั้นส่วนของอ่า
อืม เลนส์ ไลท์
lens light ก็จะเป็นการเหมือนทำพระอาทิตย์จำลอง เหมือนเหมือนเป็นเลเหมือนเป็นแสงพระอาทิตย์แสงเลแสงเลนออกมาจำลอง
อ๋อ อืม ค่ะ ค่ะ คือพวกนี้นี่ต้องมันต้องลองถึงจะรู้
ต้องลองถึงจะรู้ครับผม
ว่าจุดเด่นของแต่ละตัวคืออะไร
จุดเด่นของอันคืออะไรใช่ครับ
คือแปลว่าน้องไบรท์นี่คือคลุกอยู่กับแอปพลิเคชันจนรู้หมดว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดียังไงยังไงใช้หมดแล้ว
ใช่ครับอันไหนอันไหนดีด้านไหนและอันไหนมันเหมือนกันยังไงเราก็จะใช้อันที่มันมีความแตกต่างออกไปอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แอปนี้ต้องใช้อย่างนี้นะแอปนี้ใช้อย่างนี้แอปนี้ใช้อย่างนี้
ค่ะ
แล้วเราก็พอเวลาแต่งเราก็เอาไม่ใช่แค่ว่าแอปเดียวแต่งเราสามารถที่จะผสม
หลายๆแอปได้
หลายแอป แต่แต่ก็ผสมเยอะเกินมาก็อาจจะทำให้ภาพมั่วเกินไปเราก็ไม่ควรจะทำแต่งมากเกินไปเราก็แต่งให้มันพอดีคือความความสวยมันต้องอยู่ระดับที่ปานกลางเพราะถ้ามันสีมันจี๊ดเกินไปมันก็ทำให้แบบปวดตาใช่ทำผิดธรรมชาติจืดเกินไปก็แบบเอ้ยมันดูไม่น่าสนใจ
อืม ก็ผิดธรรมชาติอ่า อืม
อย่างเงี้ยครับ
จริงๆการแต่งนี่คือแก้ปัญหาการถ่ายต้นทางมาไม่สมบูรณ์อันนั้นคืออันดับหนึ่ง
ไม่สมบูรณ์ใช่อันดับหนึ่งครับ
ที่สองก็คือสวยกว่าเดิมอีกสักขั้นหนึ่งแค่นั้นพอใช่ไหม
สวยกว่าเดิมอีกสักขั้นหนึ่ง ใช่ครับเหมือนเพิ่มเอฟเฟกต์เข้าไปเอฟเฟกต์พวก lens light คือแสงของ
อืมอืม
light อย่างเงี้ยครับเป็นแสงเหมือนดวงอาทิตย์อย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
คือบางทีแบบเราถ่ายภาพวิวมาเงี้ย
ค่ะ
เอ้ยพระอาทิตย์ไม่ขึ้น
อืม
อ้าวทำไงดีเอาเราใส่แสงเข้าไปเลยมันก็จะเป็นแสงพระอาทิตย์
เอา
เหมือนจำลองขึ้นมา
ค่ะ
มันก็จะสวยดี
อุตส่าห์ไปนั่งเฝ้าพระอาทิตย์ขึ้นหรือว่าบางทีแบบเออตื่นสายอะไรเงี้ย
เมฆหมอกลงพอดี
ตื่นสายถ่ายพระอาทิตย์ไม่ทันอ่าก็มาใช้แอปช่วย
ตื่นสายทำไม่ทัน ได้ครับ
อย่างนี้นะคะต่อไประบบที่ต้องเรียนรู้คือระบบ PayPal หลายคนยังไม่รู้จัก PayPal PayPal คืออะไรคะสั้น
PayPal สั้นๆก็คือเป็นธนาคารออนไลน์ครับผมเหมือนเป็นสื่อกลางในการที่ว่าเขาจะโอนตังมาให้เราครับเขาต้องโอนผ่าน
ๆอืม อืม
PayPal ก่อน
อืม
แล้วก็เราก็จะสามารถที่จะดึงจาก PayPal เข้ามาธนาคารเราได้
อืม
เขาไม่คือหมายว่าการโอนถ่ายจากสหรัฐเลยธนาคารสหรัฐเลยมายังธนาคารเราเลยเนี่ยมันยุ่งมันลำบาก
อืม
มันเลยต้องมีตัวกลางในการช่วยคือ PayPal
อืม PayPal ก็เป็นตัวกลางระหว่างธนาคารต่อธนาคารทั่วโลกไขว้กันไปได้หมดเลยปลอดภัยไหมคะเคยมีปัญหาอะไรไหมกับตอนนี้ตั้งแต่เราใช้
เป็นธนาคารออนไลน์ ทั่วโลก ควายกันไว้หมดใช่ครับ
PayPal
อ่ายังไม่มีครับยังยังปลอดภัยเหมือนเดิมตั้งแต่วันที่เขาทำมาจนถึงวันนี้ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรเลยครับผม
อืม อืม ค่ะคือ PayPal ก็เป็นระบบมาตรฐานที่ใช้กันอยู่ทั่วโลกในเวลานี้
ใช้กันอยู่ทั่วโลก
ถ้าจะซื้อขายออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นซื้อขายภาพถ่ายไม่ว่าจะเป็นซื้อขายของผ่าน Amazon
Amazon eBay
eBay อะไรต่างๆก็ผ่าน PayPal ทั้งสิ้นนะคะดังนั้นก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าตกใจอะไรที่ท่านจะสมัครเข้าไปเพื่อให้มีบัญชีผ่าน
ใช่ครับ บัญชี
PayPal นะคะ
ใช่ครับ
จากนั้นเนี่ยก็มีแอปแอปอื่นๆที่ช่วยในการส่งซื้อขายภาพอย่างเช่น Clashot โฟบอันนี้คืออะไรคืออะไร
Flashshot โฟร์ ก็เป็นแอปที่เหมือนกับว่าเราส่งขายภาพอะครับแต่แต่การส่งขายภาพจากแต่ก่อนเนี่ย
ค่ะ
Microstock จะส่งผ่านเว็บไซต์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ว่าตอนถ้ามาอยู่ในมือถือเนี่ยมันจะส่งผ่านแอปพลิเคชัน
อ๋อ
ใช่ครับก็คือเหมือนกับว่าพอเราแต่งภาพเสร็จหลังจากที่เราแต่งภาพเสร็จปุ๊บเราก็โหลดภาพขึ้นผ่านทางแอปพลิเคชันแล้วมันก็เหมือนจะมีโปรไฟล์ของเราอยู่ในนั้นเลยเป็นเป็นเป็นอ่าที่สถานที่ถ่ายขายภาพของเราเลย
อืม อืมอืม อืม เหมือนมีบัญชีเราอยู่ตรงนั้นประจำเลย
ใช่มันสร้างบัญชีประจำของเราไว้ก็คล้ายๆกับว่า
ค่ะ
ตัวตัวเว็บไซต์ของ Shutter ก็คือหน้านั้นจะเป็นของเราเป็นหน้าอ่าอันนี้ก็จะเป็นหน้าของเราอยู่ในมือถือ
อ๋อ ค่ะอ๋อสุดยอดมากเลยนะคะแล้วก็ภาพตัวอย่างที่ขายได้ใน Crashot โฟหรือว่า Pixel เนี่ยก็คืออย่างที่อย่างที่น้องไบรท์พยายามอธิบายคือว่าเอาล่ะสวยแปลกมีเอกลักษณ์เขียนบรรยายภาพให้สมบูรณ์
ใช่ครับ ให้สมบูรณ์ keyword ใส่ให้ให้ละเอียดให้รอบให้รอบให้ครอบคลุมเพื่อที่ว่าเขาเขาจะได้หาง่ายขึ้น
อืม ค่ะแต่งก็แต่งให้พอดี
พอดี
ค่ะอืมนี่คือข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะคะคุณผู้ชมอาจจะต้องไปหาอ่านเพิ่มเติมแต่ว่าสำหรับแฟนรายการของเราในคืนนี้ฟังน้องไบรท์เล่าเรื่องประทับใจตัวน้องไบรท์ขนาดไหนหรือได้ความรู้ได้แรงบันดาลใจจากเรื่องที่เราพูดคุยกันในวันนี้ขนาดไหนนะคะก็สามารถที่จะ ฝากข้อคิดเห็นไว้ในแฟนเพจของเราได้นะคะใน Facebook ค่ะ Lightning Talk สิบ ท่านแรกที่เขียนมาว่าท่านได้แรงบันดาลใจอะไรจากรายการในตอนนี้นะคะเราจะจัดส่งหนังสือให้สิบเล่มค่ะ เอาล่ะพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาทิ้งท้ายกันกับน้องไบรท์ค่ะ กลับมาช่วงสุดท้ายในฐานะที่น้องไบรท์เป็นผู้เป็นผู้ใช้และเป็นผู้ประสบความสำเร็จกับการค้นหาความสุขในโลกออนไลน์
ออนไลน์
แล้วก็ทำเงินจากมันสร้างมูลค่าจากมันได้ด้วยมีอะไรที่อยากจะแบ่งปันให้กับคนที่อยู่ในโลกออนไลน์ไหมคะว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำเราควรจะคิดแบบไหนเมื่อเราออนไลน์
ก็เมื่อเราอยู่ในโลกออนไลน์นะครับมันจะมีทั้ง คุณและโทษให้สำหรับเราแน่นอนคือ อย่างยกตัวอย่างก็คือว่าโทษก็คืออย่างที่ผมเคยติด Facebook ติดงอมแงมมาก
อืม
ครับเราก็ควรที่จะจัดแบ่งเวลาให้ถูกต้องว่าเราเราควรจะทำอะไรตอนไหนเราควรจะเล่นไลน์เล่น Facebook เนี่ยครับ ควรถึงเวลาตอนไหนต้องจัดแบ่งเวลาให้ดีเพราะว่าถ้าเราเล่นมากเกินไปมันก็ทำให้เราเหมือน ติดมันนะครับจนเราไม่สามารถที่จะออกไปดำเนินชีวิตปกติของเราได้มันก็จะสร้างโทษให้กับกับเราแล้วเราก็ควรที่จะคิดหาว่าเราควรจะทำยังไงให้ สิ่งสื่อออนไลน์พวกเนี้ย มาทำประโยชน์ให้กับเรา
อืมค่ะก็คือพยายามที่จะรู้จักตัวเองแบ่งเวลาให้ถูกต้องกับการอยู่ในโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือว่าการออนไลน์ใดๆก็ตามเนี่ยนะคะแล้วก็พยายามที่จะหาคุณจากมัน
ใช่ครับ จากมัน
ให้ดีที่สุดทีนี้ถ้าเกิดว่าคนที่จะทำธุรกิจในโลกออนไลน์เหมือนกับน้องไบรท์อย่างเงี้ยไม่ว่าจะขายภาพหรือว่าขายของหรือว่าอะไรก็ตามโอ้เดี๋ยวนี้ร้านค้าออนไลน์เกิดขึ้น
เกิดขึ้น
มันควรจะมีวิธีคิดหรือว่าหลัก อะไรไหมคะที่จะทำให้โลกออนไลน์เนี่ยมีการซื้อขายอย่างอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมและมันก็จะไม่ส่งผลกระทบกับคนอื่นๆ
ก็อันดับแรกคือถ้าจะทำทำยังไงจะทำอะไรดีกว่าก็คือจะทำอะไรที่ ที่เราไอ้นั่นก็คือเราก็ควรที่จะมีสามงอที่ผมคิดก็คือ
อืม สามงอคืออะไรบ้าง
สามงอ ง่ายง่วนเงิน
ง่ายง่วนเงิน
ใช่ครับก็คือง่ายก็คือสิ่งที่สิ่งไหนที่เราทำแล้วมันง่ายอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เราก็ทำไป
อืม
ง่วนก็คือเราสามารถที่จะอยู่กับมันได้ทั้งวันอ่ะอยู่ทำกับมันได้ทั้งวันมันจะเพลินคือแบบเราไม่มีเหมือนว่าเราเราไม่เครียดกับมันแล้วเราก็ไม่ไม่รู้สึกติดขัดเราก็ทำไปเรื่อยๆทำได้สองสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงอะไรเงี้ยครับแล้วไอ้สองอย่างเนี้ยมันจะทำให้คุณอ่าทำเงินให้กับคุณ
มันจะเพลิน อ๋อ ง่ายง่วนเลยนะคะทำให้เพลินสนุกเหมือนไม่ได้ทำงานเลยนะคะ
ทำให้เพลินสนุก
แต่ว่ามันทำเงิน
ใช่ครับ เงินใช่ครับ
เสร็จแล้วตัวงอตัวที่สี่งกด้วยได้ไหม
อาจจะต้องมีครับเมื่อเมื่อเราทำได้เยอะก็ต้องรู้จักเก็บเงินครับผมเราไม่สามารถที่จะใช้ฟุ่มเฟือยได้
<laughs> ก็ต้องรู้จักเก็บเงิน ค่ะ มีอีกเรื่องที่เขาเตือนกันเวลาซื้อขายออนไลน์ก็คือเรื่องของความซื่อสัตย์
ความซื่อสัตย์
ความซื่อสัตย์ การจ่ายเงิน การรับเงินอะไรต่างๆเนี่ย คือที่ผ่านมาอย่างน้องไบรท์เองก็ไม่เคยมีประสบการณ์เลวร้ายจากเรื่องนี้ถูกไหม
ใช่ครับยังไม่เกิดขึ้นครับผม
อืม ค่ะ ก็คือเพราะว่าเราขายกับแบบระดับมาตรฐานสากลเลยไหม
ระดับมาตรฐานใช่ครับ
ค่ะ อาจจะต้องเตือนกันสำหรับคนที่จะเป็นผู้ค้ามือใหม่
ใช่ครับก็ต้องศึกษาดีๆครับว่าสิ่งสิ่งไหนที่แบบมันสุ่มเสี่ยง
ออนไลน์ อันนี้เรื่องความซื่อสัตย์ อืม ค่ะ
อย่างเช่นช่วงนี้ช่วงนี้จะเป็นแบบ PayPal ส่งจดหมายมาให้เราแบบว่า
ค่ะ
เขาก็จะมีเตือนว่าเอ้ยอย่าไปกดนะมันจะหมายว่ามันเป็นส่งมาลิงก์อันตราย
อ๋อ
อ๋อพวก PayPal เนี่ยเราก็จะแบบเราก็ต้องดูว่าอันไหนมันควรจะกดหรือไม่ควรกดก็ต้องศึกษาต้องดูให้ดีๆพิจารณาให้ถี่ถ้วนก่อนที่จะทำอะไร
ค่ะ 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 ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันแฮ็กกันง่ายมากแล้วก็ปล่อยไวรัสกันง่ายมากอะไรแบบนี้
แฮกกันง่ายมากใช่ครับ ใช่ครับ
อืม อยู่ในโลกออนไลน์ก็ต้องรอบคอบแล้วก็ต้องต้องรู้เท่าทันมันนะ
รอบคอบครับ ใช่ครับเพราะว่าหลักฐานอะไรก็ไม่ไม่ได้เหมือนแบบการทำอ่าพื้นฐานทั่วไปเพราะโลกออนไลน์เหมือนแบบหลักฐานมันจะไม่หาตัวแบบยากใช่ครับ
ค่ะ หาตัวจับยาก อืม ค่ะ สุดท้ายน้องไบรท์ในอนาคตฝันว่าตัวเองอยากจะเป็นอะไร จะทำอะไรต่อ
ก็ ที่ตอนนี้ก็อยากจะเป็นแบบว่าที่ในใจก็คือตอนนี้ก็เรียนทางด้านเขียนโปรแกรมมาผมก็ อยากจะเขียนโปรแกรมเนะครับเกี่ยวกับทำขายภาพถ่ายออนไลน์ของตัวเอง
ค่ะ
คือเหมือนกับสร้างเว็บไซต์สร้างแอปพลิเคชันของตัวเองเกี่ยวกับถ่ายภาพ
ค่ะ เป็นเว็บสู้กับเว็บเมืองนอกที่เราเป็นฝ่ายขายให้เขาตอนนี้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับสู้กันเลยแต่อาจจะแบบช่วงแรกอาจจะเป็นแบบให้คนไทยมาทำก่อนช่วงของคนไทยคือหมายอยู่ในโซเชียลของคนไทยอยู่ใน
อืม
community ของคนไทยในประเทศไทยก่อน
ค่ะ
สักพักถ้ามันอ่ากำลังแบบ กำลังดีขึ้นก็จะไปอยู่ในช่วงของ worldwide คือมาเอาออกไปในอ่าประเทศอื่น
ค่ะ กี่ปี
ๆก็
ตั้งเป้าไว้กี่ปี
ตั้งเป้าสักสามสี่ปี
เย่สุดยอดมากๆเลยนะคะ เป็นคนที่เป้าหมายชัดมากเลย พี่หญิงเชื่อว่าเป้าหมายชัดแบบนี้ มีพลังแล้วก็มีไฟแบบนี้นะคะสำเร็จแน่นอนในเวลาที่ตั้งใจไว้แล้วก็จะเป็นคอยเป็นกำลังใจให้นะคะถ้าเกิดว่าถึงวันนั้นเมื่อไหร่หรือว่ามีความเคลื่อนไหวใดๆเกี่ยวกับความก้าวหน้าในงานของน้องไบรท์ก็มาแบ่งปันเป็นแรงบันดาลใจให้ท่านผู้ชมอีกนะคะ
ได้ครับผม
วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะไบรท์ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอให้โชคดีกับสิ่งที่คิดนะคะแล้วก็จะได้เป็นตัวแทนคนไทยที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยอีกคนหนึ่ง
ครับผม
ค่ะวันนี้น้องไบรท์และดิฉันหวังว่าจะสร้างแรงบันดาลใจทุกท่านนอนหลับสบายตื่นเช้ามาขอให้มีพลังทำในสิ่งที่ดีขึ้นกว่าเดิมทุกๆวันเลยนะคะวันนี้ลาไปก่อนราตรีสวัสดิ์ค่ะ